iPhone 15 plus นะดูจากสภาพนะครับที่เราเห็นนี้ก็อาจจะแบบแตกทั่วไปนะครับลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนแค่ฝาหลังไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับไม่เปลี่ยน body สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่างปองร้านมิสเตอร์เซอร์วิสกันอีกคลิปนะครับวันนี้นะครับลูกค้าได้นำ iPhone 15 plus เข้ามาให้เราเปลี่ยนฝาหลังนะครับดูจากสภาพนะครับที่เราเห็นนี้ก็อาจจะแบบแตกทั่วไปนะครับแต่ถ้าเราดูจากด้านหน้าลูกค้าน่าจะโดนร่วงจากรถแล้วก็สไลด์ไปกับถนนนะครับเพราะว่าบริเวณขอบเนี้ยหายไปเลยนะครับเคสนี้นะครับลูกค้าได้ไปที่ศูนย์มาแล้วนะครับแล้วทางศูนย์ไม่รับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าความเสียหายของตัวเครื่องเนี่ยมันเสียหายเกิน 70% ของตัว body นะครับทางศูนย์เขาเลยไม่รับเปลี่ยนนะครับแต่มาหาเรานะครับลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนแค่ฝาหลังไม่ต้องเปลี่ยนจอนะครับไม่เปลี่ยน body เขาอยากเปลี่ยนแค่ฝาหลังก็เดี๋ยวเราจัดให้ครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาหลังชิ้นใหม่นะครับฝาหลังรุ่นนี้นะครับจะเป็นชิ้นแบบนี้แล้วจะมีโครงเหล็กในตัวเลยนะครับรุ่นนี้จะไม่ได้มีกาวยึดเหมือนพวก iPhone 12 13 นะครับเพราะว่ารุ่นนี้คือเขาเป็นฝาแบบยกขึ้นได้เลยนะครับขันน็อตออกแล้วก็สามารถยกออกได้เลยแต่ว่ามันก็จะมีพวกสายแพรต่างๆนะครับที่เรายังต้องระวังอยู่นะครับ อันนี้เราก็ย้ายแพร wireless charge แล้วก็แพรแฟลชเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เราก็มีกาวนะครับเหมือนเดิมนะครับตัวกาวกันน้ำเขาก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ฝาหลังตรงรุ่นนะครับก็จะได้ขอบที่สนิทเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็จะออกมาเรียบเนียนเหมือนเดิมเลยนะครับกรณีนี้นะครับที่เหตุผลที่ศูนย์ไม่เปลี่ยนให้นะครับเพราะว่าตัวเครื่องมันเสียหายเกิน 70% นะครับก็ถ้าลูกค้าไป ที่ศูนย์บริการแล้วศูนย์บริการไม่รับเปลี่ยนนะครับมาที่เราได้นะครับร้านเรารับเปลี่ยนทุกสภาพนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับทางหน้าร้านจะประเมินให้อีกทีนึงว่าจะเปลี่ยนคุ้มหรือเปล่านะครับขึ้นอยู่กับอาการเสียของลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่เจออาการในลักษณะนี้อยากจะมาซ่อมกับเราก็สามารถมาได้ที่ร้านมิสเตอร์เซอร์วิสฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น 3 นะครับหรือลูกค้าท่านใดไม่สะดวกเดินทางมาสามารถส่งไปรษณีย์ไทยเคอรี่ J&T หรือแฟลชเอ็กเพรสได้ทุกช่องทางเลยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ